นี่ มาแล้วสวัสดีชาว
หนูมานี่
Roblox ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงดาวพฤหัสแล้ว อยู่กับเกม Roblox
หนูอยู่บนนี้
นี่เราก็จะไปเอาอันนี้บนดาวพฤหัสมันจะมีลูก
หนูกำลังไป
บอลลูนเขาเรียกว่าบอลลูนอวกาศนะ
มันรุนอวกาศหนูชอบ
ใช่ใช่ใช่
หนูกำลังลอยขึ้น
เอ้าดาวพฤหัสหาย
อยู่นู่น
เฮ้ยไปชุบ นี่วิธีลงนี่
เหรอ
ใช่ ชึบนี่ก็ลอยให้มันมาตรงๆปล่อย วี ชึบนี่ได้มาแล้วชึบ ได้แล้วบอลลูนอวกาศ
อยากได้เหมือนกัน
เฮ้ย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 
อยากได้เหมือนกัน
หนูก็ต้องขึ้นมาให้มันถึง
หนูกำลัง
แล้วลงให้มันแม่นด้วย
หนูจะขึ้นพลูโต
มันพูดโตในดาวพฤหัสยังไม่ถึงอยู่เธอ
ไม่หนูชอบ ดาวพฤหัสหนูชอบพลูโต หนูชอบดาวพลูโต
ไปแล้ว
หนูอยู่บนอวกาศ
นี่ไงลูกโป่งอวกาศฉันนะบอลลูนอวกาศฉันลอยต่อแล้ว
ไหนลูกโป่งอวกาศ
นี่ไง มันก็เหมือนกันแหละแต่มันจะทนกว่านี่ไง
เหรอ
ต่อไปจะไปแวะที่ดาวเสาร์ก่อน ไหนนะไงเจอแล้วเฮ้ยซาตูนอะไรวะ
หนูจะไป ดาว
นี่ป๊าป๊าจะแวะนี่อ่ะดาวเสาร์นั่นแหละ
หนูไปดาวเสาร์
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
หนูเห็นดาวอันนี้
เฮ้ยทะลุทะลุทะลุไหนอ่ะ
อยู่นู่น
ไปโดดลงชึบ ชึบ ดาวนี้จะมีของอะไรพิเศษไหมนะ
ตอนนี้น่าจะมี
ฮึบ
ขออะไรพี่เดช
เดี๋ยวไปดูให้
ให้ป๊าป๊าเลือก
ฮึบนี่ไงมีอะไรเนี่ย ชึบ
โอ้ โห ผ้าคลุม
ผ้าคลุมอะไร
ผ้าคลุมตัว ผ้าห่ม
มันทำอะไรได้อะ
ผ้าห่ม เป็นผ้าห่ม มันเป็นผ้าห่ม
เดี๋ยว
มีคน ไม่ใช่คนนั่นมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ย
มนุษย์ต่างดาว
ใช่ไหม
ใช่ลองไปดู เต็มเลย ตัวนี้
มีผ้าคลุมแล้ว เฮ้ยพระคลุมล่องหน
เหรอ
ใช่
เจอ ดาวอะไรน่ะ นี่ดาวอะไรน่ะ
เดี๋ยวก่อนฉันไม่มียานพาหนะ ไปต่อแล้วนะ
เหรอ
ขี่ก้อนหินไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ หนูผ่านไอ้นั่นไปแล้วอ่ะ ผ่านดาวอะไรน่ะ
ฉันต้องไปหา คือโอ้ไปต่อได้การอยู่ ปึ๊บ ไป ทุลักทุเลสักหน่อยเราก็ต้องไปไง
อะไร
เอ้ยตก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 
หนูยังไม่ตกเลย หนูยังไม่ตก
ฉันเนี่ยตกละป้าป้าตกไง หนูถึงดาวอะไรละ
จ้ะไม่ถึงดาวอะไร หนูผ่านดาวไอ้นั่นไป
ชึบ นี่ชึบชึบ โอเค ป้าไปต่อแล้วนะ เดี๋ยวไปแวะยูเรนัสอีกยูเรนัสจะมีอะไรอีกไหม
ไม่เห็นมาแล้วค่ะ
แต่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์มันไม่ไกลกันนะ
หนูเห็นดาว
ดาวเสาร์มันมีผ้าคลุมล่องหน
พฤหัสสิ หนูเห็นดาวพฤหัสสิ
ใช่
หนูเห็นดาวพฤหัสสิ
เนี่ยลูกโป่งมันได้นานบอกปา
ทางหนูก็เห็น หนูใกล้ถึงแล
ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะ
้ว หนูใกล้ถึงแล้วป๊าป๊า
ใกล้ถึงอะไรดาวไหน
ดาว พฤหัสบดี
ดาวพฤหัสมันมีลูกโป่งอวกาศเราก็ไปเอาอยู่นั่น
ใช่
บอลลูนอวกาศ เฮ้ย อันนี้น่าจะถึงแล้วนี่
เห็นอะไร
เฮ้ยนี่ไงดาวเนปจูนเนปจูน
โอ้โห ทำไมไม่เอาค้อน
เฮ้ยยูเรนัสไม่ใช่เนปจูน ไปอยู่จะลงอยู่ครับ
หนูใกล้ถึงแล้ว
นี่เข้ามาเข้ามาจึ๊บกลางร่มสักหน่อยจะไม่ลง อันนี้มีอะไรเดี๋ยวฉันจะบอก
โอเค
ฮึบ
โอ้โหแท่นั้นนี่อ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
แท่นั้นนี่เต็มเลย
มันคืออะไรชิน
หนูกำลังไปดาวนั่น
อันนี้
ดาวพฤหัสบดี
แต่ว่าฉันจะขี่อะไรไปต่อเนี่ย
นะอ่ะไม่รู้
ขี่อันนี้ได้ไหม ชึบชึบ ขอหน่อยชึบ
หนูใกล้ถึงแล้วป๊าป๊า
ว้า
ถึงมาแล้วป๊า
ฉันขี่ไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ
หนูถึงแล้วป๊าป๊า
นี่ชึบ
อันนี้
เชียนมันไม่มีอ่ะ
หนูไปแล้ว
ไม่มีที่ขี่เลย ไม่มียานพาหนะเลย
ดูได้แล้วเย้ หนูถึงแล้ว
ได้อะไร
ถึงแล้ว
ไปเอานั่นแหละนั่นแหละมันจะได้ลอยดีขึ้น
โอ้โอ้ทำไมหนูเอาอันนี้จาก โอ้มันนานจริงๆด้วย ก็ดี
โอเคอย่าตกนะ
วาย
โอเค
อยู่นี่เหรอ
ป้าออกจากดาวยูเรนัสแล้ว
เหรอ
ใช่ ต่อไปไปเนปจูนฉันจะไปดาวเนปจูน
หนูก็จะไปดาว นั่น
ดาวอะไรดาวเสาร์
ดาว ไม่ คราวนี้หนูก็จะไปดาว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าชัก เฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ฉันโดนลม
เนปจูน
สุริยะทำลายแล้ว
ยัน แต่ไม่โดน
ไหนนะใกล้ถึงหรือยัง
มันทนมาก
<laughs> นั่นแหละ ขึ้นไปขึ้นไป ฉันจะรอเธออยู่ที่ ดาว เดี๋ยวฉันจะถึงยูเรนัสแล้ว
พอหนูเป็นสีดำโอ้โอ้ หนูเห็นดาว
อันนี้ดาวอะไรนะ
ดาวเสาร์ หนูไม่เอา
นี่มันมีรูปเธออยู่เธออยู่ตรงดาวเสาร์แหละ นี่ไงหน้าเธออยู่ตรงนี้
ใช่หนูจะไปดาวเนปจูน
อย่าตก
หนูจะไปดาวเนปจูน หนูไปดาวเนปจูน
อยู่ไหนเนปจูน นี่ไงเนปจูน เนปจ
หนูจะไปเนปจูน
ูน เดี๋ยวฉันจะลงเนปจูนอยู่ ฉันจะสำรวจให้ว่ามันมีอะไรอยู่เนปจูน ชึบวี
หนูก็อยากไปเหมือนกันนะ
ชึบ ไม่มียานอวกาศแล้วเนปจูน อิช
ใช่ไม่มี
โอ้ยมีอะไรนี่อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยหนูเห็น เนปจูน เห็นเนปจูน เนปอะไรนะเนปจูน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ วี เอ๊ะ เอ๊ะ หนูลนดาวอะไรเนี่ย
ไม่รู้หนูดิ ไปดูซิมันมีอะไร
ก้อนเมฆ
โอ้ก้อนนั้นก้อนเมฆ ป้าดูอยู่ป้าจะขี่อะไรไป ก้อนหินก้อนหินนี่
หนูขี่อะไรไปไม่ได้
เฮ้ย ก้อนหินลอย
หนูขี่อะไรไปไม่ได้แล้วหนูจะหล่น
ขี่ก้อนหินไง ไม่ต้องลงก็ขี่ก้อนหินไปนี่ไง
หนูจะไปดาวไอ้นั่น ดาวเนี่ย หนูจะไปดาวไอ้นั่นป๊าป๊าเนี่ยดาวเนี่ย
อ่า ดาวเสาร์ดาวเสาร์
ดาวเสาร์
ใช่ใช่ขึ้นไปมันมียานอวกาศไหมเธอก็ขึ้นยานอวกาศมา
ไม่มี
ขึ้นก้อนหินน่ะฉันก็ขึ้นก้อนหินไปเนี่ย
ถ้าคุณล่องหน ล่อนหินได้
ป๊าป๊าจะไปถึงดาวปลอดแล้ว
ดาวปลอดอยู่ไหน
นั่นไงไม่รู้เหมือนกันน่ะมันชื่อดาวปลอด
ขอไปดูหน่อยดาวปลอดเหรอ
ก็ดูจอสิ
ที่ไหนแล้ว
นี่ไง
ดาวปลอด
กำลังลอยขึ้นไปอยู่
ป๊าป๊าเห็นภาพ
ถึงแล้วถึงแล้ว มาดูว่ามันคืออะไร
ป๊าป๊าเห็นตัวหนูไหมนี่
นี่ไงหนูก็อยู่ดาวอะไรอ่ะ
ดาวเสาร์
มันก็ขึ้นก้อนหินมานั่น ป๊าป๊าก็ขี่ก้อนหินมา นี่ไงดาวประหลอดถึงดาวประหลอดแล้วดาวประหลอดจะมีของรางวัลอะไรนะ
ดาวปลอด หนูขึ้นก้อนหิน
ชุบ โว้
ไม่เอา
เดี๋ยวไม่ตรง โย
หนูไปแล้ว
อึบอุ้ยมีลำโพง
ลำโพงตื่นตื่นตื่น
ได้แล้ว
หนูไป ตาหนูไปต่อแล้วหนูขี่ก้อนหินขึ้น ไปขี่ก้อนหินขึ้น หนูขี่ก้อนหินขึ้นป๊าป๊า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
It's raining tacos from out of the sky.
อ๋อมีเพลงฟัง
Tacos. No need to ask why.
หนู อยากไปดาว
Just open your mouth and close your
ดาวปลอด
ปลอด
eyes. It's raining tacos.
เออ
เปลี่ยนละไป ไปต่อไปต่อ
หนูไปดาวอันที่หนูไปก่อน
ต่อไปจะขึ้นไปดาวสุดท้ายแล้วโอ้ย
ดาวอะไร ดาวปลอด
มันขึ้นยังไม่ได้
ดาวปลอด
มันตกมันตก
นั่นดาวปลอด
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรให้แล้วตั้นเอาก้อนหินแดง
บาต้องไปขึ้นก้อนหินก้อนใหญ่แน่ ก้อนเล็กขึ้นไม่ได้
ไม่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  ว้าว โอ้ยโอ้ยหนูกระโดด
ตกนะอย่าตกนะ
ไม่ตกหรอกหนู เกือบถึงดาวปลอดแล้วป๊าป๊า หนูยังไม่ถึงดาวปลอด
ขึ้นมาแล้วขาชาดูสิ
หนูก็ใช้ก้อนหินนะ หนูก็ใช้ก้อนหินนะป๊า
มันก็ขึ้นก้อนหินนั่นแหละป๊าป๊าก็ขึ้นก้อนหินมันไม่มีอะไรให้เราขี่หรอก
มันโอนมากเลยอะ
ป๊าจะไปถึงดาวพลูโตแล้ว
ดาวพลูโต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย
ขึ้นไปจากพลูโตมันมีอะไรอีกไหม
เออ ไม่รู้ โอ้ย โอ้ยหนูจะตด โอ้ย หนูจะตดอ่ะ
พลูโตอยู่ไหนฉันมาแล
ไหน้ปูตุ
ว ยังไม่ถึงไง
ยืนบนนั้นได้ไง
<laughs> ก็ยืนบนก้อนหินไง
เหรอ
ใช
หนูก็ยืนบ่นก้อนหินหนูเจอดาวไอ้นี่แล้วอ่ะ
นี่ไงพลูโต
หนูเจอดาว
ยูเรนัสหรือเปล่าสีฟ้าฟ้า
อยู่เลย
เฮ้ยกดผิดกดผิด
เล็บจูน เห็นชัดๆเล็บจูน โอ้โอ้
พลูโต ฉันจะลงพลูโต
มันขยับได้ด้วยพวกเอเลี่ยนนี้ พวกเอเลี่ยน
ว้าชุบ
ว้า ต้องใช้ก้อนหิน
ใช่
จะได้ไหม
เกือบตก พลูโตมีอะไร โอ้มีจรวด ชึบ
จรวด
นี่ไง
เราขี่ได้ด้วย
ยานอวกาศไง
โอ้ เราขี่ด้านนี้ได้ด้วย
เนี่ย
เราขี่อันนี้ได้ด้วยปะ เราขี่อันนี้ได้ด้วยปะ เราขี่อันนี้ได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยตกตกขึ้นไปสิ
เราขี่อันนี้ได้ด้วย เราขี่อันนี้ได้ด้วยป๊าป๊า
ครับ นะ มันต้องทำยังไงอ่ะ เอายานอวกาศป๊าป๊าไปไหนละ
ติดเครื่องอันนี้แทน หนูตั้งคลื่นสีฟ้าเหมือนกัน เราจะไปดาวอะไรน่ะ
ไม่รู้ดิ
หนูผ่านดาวนั้นไปแล้ว
อึ๊บ นี่ไงนั่นแหละ
ดาวอะไร คืออะไร จรวด ป๊าป๊าได้จากดาวอะไร
ให้จากดาวพลูโตครับ
เนี่ย ยังไม่เห็นดาวปอก ยังไม่เห็นดาวปอกเลย
ว้า
ป๊าป๊าหนูจะลงไปแล้วนะ หนูจะลงไปแล้วป๊าป๊า
เดี๋ยวป๊าป๊าพามาเดี๋ยวป๊าป๊าโดดลงไปด้วย
ค่อยมาใหม่
ใช่
ดาวนั้นหนูผ่านไปแล้ว ดาวนี่ที่หนูผ่านไป
นี
ดาว่ที่หนูผ่านไป
ฉันล่องหนก่อนชึบ
ดาวที่หนูผ่านไป ดาวที่หนูผ่านไป
แหนหนูถึงโลกยัง
อย่าง มีไก่นั่น
ได้ผ้าคลุมล่องหนมาชืบหายตัว ผ่านเนปจูนมาแล้ว
เฮ้ยหนูได้ค้อนแล้วเนี่ย
ยูเรนัส
หนูได้ค้อน หนูได้ค้อนแล้ว
ว้าว ฉันไปเอาสปริงก่อน
หนูได้ดับเพลิงแล้ว เร็วมากเลย
สปริงมันวิ่งเร็วเหรอ
ใช่มันทำให้เราวิ่งเร็ว
ไงเอาสปริงก่อน ชึบ ได้ละ
ตอนนี้ไปก่อน
เดี๋ยวป๊าจะไปเก็บ ดวงจันทร์ดวงจันทร์มันมีอะไรนะโอ้มีมือ เอามือก่อนจึ๊บ
ป๊าป๊า หนูไปไม่ได้แล้วอ่ะ
ไปไหน เดี๋ยวป๊าป๊าลงไปหา
หนูถูกฐานน่ะ
ถังอยู่ไหน
อยู่นี่ ใช่
แล้วป๊าป๊าเอายานอวกาศไปให้ดู ป๊าป๊าไปถึงดาวพลูโตละ ไกลที่สุดเลย ถ้าชินอยู่ไหนเนี่ย
กำลังลอยไปนู่น
ก็ทำภารกิจวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยว EP หลังเราจะทำอะไร วันนี้ก็ ค่อยไปเล่นใหม่
เราจะเล่น
วันหลัง บ๊ายบายท่านผู้ชมครับ
บายบายท่านผู้ชม
ยังไงก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคชินด้วยนะครับ
บาย
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายสิ
บุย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  เหมือนเสียง